สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meal Prep Thai นะครับผมเตรียมอาหารเพื่อสุขภาพง่ายๆกับเรานะครับทำไม่เป็นเลยก็สามารถทำตามได้นะครับผมเด็กหอก็ทำได้อยู่บ้านก็ทำได้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับวันนี้เรามาทำข้าวหน้าไก่แบบอยากได้แบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยตอนแรกที่คิดไว้ <laughs> แต่ผิดพลาดนิดหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมกินได้เหมือนเดิมนะครับผมอันดับแรกก็ไปที่กระทะเลยนะครับผมแล้วก็สเปรย์น้ำมันแล้วก็เอาไก่ลงไปผัดๆแบบเนี้ยครับผม อันนี้เราใช้กระทะแบบเคลือบนะครับก็เลยจะง่ายหน่อยมือใหม่ถ้าเกิดกระทะเคลือบก็ง่ายดีนะครับผมนะแต่ก็ดูแลรักษาหน่อยนะทำกินเองเนี่ยก็ ถือว่า ใช้ได้นานอยู่นะครับ3เดือน6เดือนนะบางทีก็1ปีถ้าเกิดทำไม่ได้เยอะนะครับผมก็นะสารเคลือบจะยังทำหน้าที่ได้ดีนะครับผมก็ผัดไปแบบนี้คอยดูนะทั่วๆง่ายๆนี่ให้มันสุกทั่วๆนะครับคอยพลิกกลับด้านแบบนี้วันนี้ไก่เป็นชิ้นนะครับหั่นใหญ่หน่อยก็เลยแบบอาจจะสุกช้านิดนึง นะครับวันนี้ พอไก่เริ่มสุกแบบนี้เอาหอมลงไปผัด อย่างที่บอกผมชอบหอมที่มันใสๆนี่ก็จะผัด นะให้มันสุกนิดนึงนะนิดนึง ก็ผัดแบบนี้ครับผม นะ อย่างถ้าเกิดใครนะดูช่องเรามานานๆก็จะรู้ว่าเราจะไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะครับผมว่าเราจะใช้ความหวานของพวกผักพวกนะวัตถุดิบต่างๆนี่แหละนะครับอย่างอันนี้ก็จะได้ความหวานจากตัวของหอมใหญ่เนี่ยนะครับที่เราใส่ลงไป อันนี้เราไม่ได้ใช้ไฟแรงมากเนาะก็จะนั่นนะปรุงรสนะครับผมด้วยโชยุนะครับ หรือใครไม่มีก็ซีอิ๊วขาวเลยนะครับแล้วก็ ผมมีซอสเทริยากินะตัวซอสก็จะมีความหวานนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำ เข้าไปให้มัน มีความคลุกคลิกนิดนึงนะครับเจิงๆหน่อยก็ได้เพราะเดี๋ยวเราจะทำการตีไข่ไก่นะครับวันนี้เราใช้ไข่ไก่2ฟองนะครับผมไก่วันนี้เราใช้2ขีดครึ่งนะครับ250 กรัมนะครับผม แบบนี้ทานได้ 2-3 มื้อเลยนะครับนะถ้าเกิดใครอยากได้มื้อเดียวก็ลดลงมานะครับก็เทไข่ที่ตีไว้ไข่เราไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยนะฮะ นะใส่ลงไปแบบนี้นะครับผมอาจจะใช้ฝาครอบก็ได้แต่นี้เราไม่มีฝาใหญ่เนาะกระทะใบนี้มันใหญ่นะลืมทำไปแล้วนะครับผมแค่นี้ นะแล้วก็รอสักครู่ไข่มันก็จะสุกนี่คล้ายๆไข่ข้นนะครับผมถ้าเกิดปิดฝาหน่อยข้างบนมันก็จะสุกเร็วกว่านี้นะครับผมแล้วก็ข้างล่างจะไม่แข็งนะแต่นี้เราไม่ได้ปิดฝาแล้วก็นั่นหน่อย แล้วก็มัวตักข้าวใส่กล่อง <laughs> กับเลี้ยงผักนะครับผม ยังไม่ได้เทออกมาจากกระทะนะครับผมก็เลยไข่ก็เลยสุกเกินไปนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมง่ายๆแบบนี้แหละผิดพลาดกันได้เนาะเราทำเองก็ ผิดก็ไม่เป็นไรเรากินเอง <laughs> นะครับผมเสร็จแล้วก็โรยพริกไทยโรยงานิดหนึ่งนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยทานได้นะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ